อ่ากสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับช่องอาตี๋ลูกชาวนาครับผม พามาเบิ่งรถไถฟอร์ดนะครับ หกพันหกครับผม ทีมงานนายแท็กคือเก่าครับผม วันนี้มาดันดินนะครับปรับที่นะครับ เสียนเหือนะครับผม เป็นที่ของผมเองนะครับแต่ก่อนนี่ปลูกมันนะครับ ปีนี้มันก็ราคาบดีพี่น้องเอ้ย มันราคาบดีครับ ปีนี้ เป็นยังไงเป็นตาได้ดันอยู่บ่มื้อนี้ เอาเนี่ยเติมพลังมาแน่วะ บ่มีแห้งเหยียบคันเร่งเพิ่นวะ ครับเป็นรถมูผมเองนะครับคันนี้ เอาจริงบ่ โซเฟอร์ตีนผีนะครับ ประสบการณ์ก็ น่าจะสิบปีแล้วนะครับ เกือบสิบปี เพราะว่าครับแต่อายุสิบสามนะครับตอนนี้ ประมาณยี่สิบกว่า นี่ตอนนี้ทายอยู่บ้านไผ่นะครับหมู่เจ็ดตำบลกุจรวนอำเภอตะการพืชผลนะครับ จังหวัดอุบลนะครับ แต่อย่างไรกินน้ำกระท่อมเข้าไปก็ยังตีนแห้งกว่าเก่าอ่ะ ยันมาแรงเข้าไปเห็นอยู่ใส่ละยันมาแรง
เฮ็ดได้คราวหนึ่งจอดแล้วมื้อนี้นอนเบิ่งซีรีส์
ไปจากนั้นคือได้ดึงกันเมื่อเช้านี่
เอาลงไปเอาทรายอยู่ในห้วย
โอ้
รถดับเว้ย น้ำมันมันดูดบ่เลิกอยากรถ กูดึงกันอยู่นี่บ่อยู่
แรงบ่ครับผม นี่เพิ่นก็งานหลายกันนะครับทำงาน เฮ้ยสายไฟเอาไว้ไหนได้เว้ย ยับไปเรื่อยๆครับผม โอ้สั่นแน่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยพาเพิ่นเบิ่งเพิ่นตำกองดินนะครับ
หนูหล่นบ่ ระวังหล่มเด้ นกนก
งานหลายอยู่บ่บอย
เกิด
เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดมื้อละชั่วโมงซั่นบ่เฮ็ดงาน
เออชั่วโมง
เน้นจอดบ่
ตาม
ปลูกมันหลายๆมันก็ถูก
จับตาไว้
นี่ทีมงานนายแท็กนะครับผม ท่านใดสนใจหรือปรับที่หน้าก็โทรหาผมก็ได้นะครับ ศูนย์หกหนึ่งห้าหกห้าสามแปดสองแปดครับผม ดันอย่างเดียวครับบ่ดันแต่เมียเขาเพิ่นว่า
มันเรื่องกันนี่
นี่ก็ถมไปแล้วนะครับร้อยรถ ถมไปร้อยรถครับยังบ่ทันคืบหน้าอยู่ เดี๋ยวใส่ประมาณสองร้อยรถนะครับ น่าสิพอดีอยู่ เอาลิงพอแท็กแม่ลิงพอแท็กแม่ นี่ครับ ลมกองดิน นี่ก็ รถละร้อยสามสิบนะครับ แลนผู้ครับว่าใหม่พอกลางทง แลนมา ก็ เป็นรถแมคโครพวกนายทัดนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสสีท้ายรถแมคโครให้เบิ่งนะครับ เบิ่งรถไถไปสักก่อนช่วงนี้พี่น้อง เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับมุมใหม่ก่อนนะครับ อ่าได้มุมใหม่แล้วครับผม มองไงปานใด ครับทักษะลมกองดินเพิ่นนะครับ นี่ก็ถือว่า รถดำดินนี่เทได้ แจบนะครับก็เลยรถไถก็เลยเฮ็ดง่าย ถ้าเทห่างก็สิเฮ็ดยากแน่นะครับรถไถ ไปแล้วครับผมครับ รถไถใหญ่บ่ค่อยมีนะครับแถวผม ก็มี ฟอร์ด นะครับ มี ฟอร์ด โอ้ ฟอร์ด กับ เอ็ม แปดแปด นะครับต่อตอบ เดี๋ยวก็มีรถหกหกสี่ศูนย์อยู่นะครับสิพาไปถ่ายหกหกสี่ศูนย์อีกคันหนึ่งนะครับ รอมือเพิ่นงานดันหนักๆก่อนนะครับผมจะไปถ่ายให้เบิ่ง หกหกสี่ศูนย์ เดี๋ยวสิพาไปถ่ายหกหกสี่ศูนย์อยู่ น้าตาย มันบ่ได้ดันเนี่ยมาลาได้หมีนั่น อยู่น้ำเพิ่นก็หาหกปีเลยนะครับคันนี้ โอ้ซับเกียร์โหดเลยเว้ย มันโยนอะไรกับอะไรนะครับมันไงแห้ง อืม แต่แล้วมันไปส่งแล้วปะ ได้ละ นี่ก็ไล่นะครับปั๊มหนาให้มันเรียบนะครับเพื่อจะเทสั่นซองนะครับ พอแท็กมาแล้วพอแท็กมาแล้ว โอ้พวงมาลัยหน้าดีนะครับก็เสือกพันเอานะครับผม ยางกับเปลี่ยนปีที่แล้วนะครับยางเป็น บี เค ที นะครับ เสร็จละมือสาม ห้าร้อยครับผม ได้หนึ่งฤดูกาลแล้วครับยางลังเนี่ย อ่าสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้กันนะครับ เดี๋ยวพามาถ่ายเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับผม